รุดค่ะป้านาถรับซื้อทุกเหรียญนะคะเหรียญที่เป็นเหรียญครุฑครุฑก็จะมีครุฑบาท17นะคะรับซื้อเหรียญละ15 บาทครุฑ10 บาท2สีรับซื้อ50 บาทครุฑเฉียงจะมี2 พ.ศ.เนาะ2522และ2520รับซื้อในราคาเดียวกันนะคะ8 บาทและ มาเน้นว่าพ.ศ.นะคะ ครุฑเฉียงเขาจะมีพ.ศ. 2524 2520 2522และ2524นะคะตรงนี้แหละค่ะตรงพ.ศ.เนี่ย2524 2524ไม่แน่ใจว่า เขาผลิตมาเพื่ออะไรทำไมถึงผลิตมาน้อยแล้วก็หาจำนวนผลิตไม่ได้นะคะแล้วก็ซื้อขายกันแพงมาก ถ้าบอกว่าเป็นเหรียญตัวอย่างตัวอย่างก็น่าจะเป็น ปีก่อน20ใช่ไหมคะอันนี้มาเป็น24อ่ะ24ซึ่งปี24เหรียญ5 บาทปกติแล้วไม่มีเนาะ ไม่มีไม่เคยเจอค่ะแต่ในข้อมูล มีระบุค่ะ2524นะคะมีโทรศัพท์มา เมื่อกี้นะเหรียญ24ค่ะสังเกตดูนะคะตรงนี้ค่ะ2524ราคาซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ เรียกว่าหลายหมื่นนะคะหลักหมื่นหลายหมื่นบาทนะคะ2524ค่ะ2524ราคาหลายหมื่นบาทนะคะแต่ที่เราเห็นปรากฏทั่วไปก็จะมีแค่นี้แหละค่ะ2522และ2520รับซื้อเหรียญละ8 บาทเท่ากันนะคะอย่างของแม่นาฏมาเนี่ยเขามาเที่ยวนี้นะคะอันนี้ก็ น่าจะเป็น20 22เนาะเมื่อกี้20เนี่ยฮะเจอเสียอีกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเจอหยิบมาก็เจอเลยถ้าแบบนี้ชำรุดนะคะเห็นไหมเมื่อกี้6 เหรียญละอันนี้เพิ่งจะหยิบมาไม่ถึง10 เหรียญก็เจอเหรียญหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะคือแต่อันนี้ป้านาถพูดให้ฟังเฉยๆนะคะป้านาถให้ เหมือนเลข1เลยเนาะเลข0เหมือนน่าลุ้นจัง <laughs> เหมือนเลยค่ะเนี่ยแต่ป้านาถให้นะคะให้เต็มแหละเพราะว่า ก็ถ้าหักเดี๋ยวก็จะไม่เหลืออะไรเลยเนาะอุตส่าห์ส่งมาขายให้ใช่ไหมคะคนอุตส่าห์ตั้งใจมีน้ำใจส่งมานะคะป้านาถก็จะพยายามหักบ้างเพื่อที่จะรู้ให้รู้ว่าอันนี้เสียนะอย่าส่งมานะอะไรประมาณนี้นะคะเป็นที่รู้กัน จะได้ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวถ้าป้านาถไม่หักเลยให้หมดเลยให้เต็มราคาทั้งหมดเลยก็จะประมาณว่าเหรียญดีก็จะไปขายที่อื่นหมดแล้วจะส่งแต่เหรียญเสียมาให้ป้านาถเพราะป้านาถรับหมดอะไรเงี้ยนะคะมันก็ไม่ยุติธรรมเนาะเอาเป็นว่าเหรียญเสียเหรียญชำรุดนะคะป้านาถให้เท่าหน้าเหรียญเท่านั้นนะคะเหรียญยังเหรียญชำรุด5 บาทก็คิดให้เท่า5 บาทนะคะและเหรียญที่ป้านาถเคยรับซื้อราคาสูงๆตอนนี้นะคะนักสะสมไม่นิยมแล้วขายไม่ได้ค่ะขายไม่ได้ขายยากมากราคาก็จะลดไปตามกระแสความนิยมนะคะลดค่ะลดราคานะคะบางเหรียญที่เคยรับซื้อนะคะตอนนี้ก็ไม่รับซื้อป้านาถจึงต้องบอกอยู่บ่อยๆนะคะอย่างเช่นเหรียญเอามาบอกเลย2534ไม่ซื้อแล้ว 2542ไม่ซื้อแล้วนะคะ อันนี้ต้องพยายามบอกหลายๆคลิปคนจะได้รู้ 2542ไม่ซื้อแล้ว 2534ไม่ซื้อแล้วนะคะสองเหรียญนี้หยุดซื้อแล้วค่ะ ด้วยความที่ป้านาจะต้องเคลียร์ของที่ชำรุดนะคะเหรียญอย่างเงี้ยค่ะป้านาจะเอาไปคืนกรมนะคะ มีเป็นหลายๆพันเหรียญ ไปคืนกรม หรือเอาไปตังเป็นตังทอน ถ้าป้านายังรับซื้ออยู่เหรียญพวกนี้เดี๋ยวต้องวนกลับมาหาป้าอีกแน่นอนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นป้าต้องทำคลิปไม่รับซื้อก่อนทำคลิปหยุดรับซื้อ แล้วป้านาก็ถึงจะระบายเหรียญนี้ออก เพื่อที่จะไม่ให้เหรียญนี้กลับมาค่ะ เข้าใจตรงกันนะคะทุกคน